สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ Spin Fishing ครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกหมายเลยนะครับ แล้วก็ วันนี้พอมีเวลาอีกแล้วละครับ ก็ วันนี้ไม่ได้มารีวิวรอกนะครับ เพราะว่ารอกที่ผมวันนี้ที่เราจะเอามาคุยกันนะครับ ก็คือรอกเอ่อ DEUKIO นะครับ ตัวนี้นะครับ SW เบอร์ สามพัน นะครับ ตัวนี้ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ ใน อี พี ที่สามนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยวันนี้นะครับใน อี พี นั้นนะครับ ก็คือมีน้าๆเข้ามาสอบถามพูดคุยกันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ มีน้าท่านหนึ่งนะครับ ให้คำแนะนำมานะครับ บอกว่าถ้าอยากรู้ว่ารอกตัวนี้นะครับ เป็นตัวกันน้ำเค็มไหมไหมนะครับ ให้ใช้ แม่เหล็กลองดูดแกนแล้วก็ลูกปืนนะครับ แล้วก็มีน้าอีกท่านหนึ่งนะครับ มาให้ข้อคิดเห็นไว้นะครับว่า รอกของตระกูล DEUKIO เนี่ยส่วนมากจะเป็นลูกปืนนะครับหนึ่งลูกปืนนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ มีน้าอีกคนหนึ่งนะครับ มีน้าอีกท่านหนึ่งอะนะเขาก็บอกว่าอ่า อยากให้ทางผมเนี่ยลองผ่ารอกตัวนี้ ให้ทางพี่ๆนานาชมสักหน่อยละกันนะครับอ่ะวันนี้ผมพอมีเวลานะครับ ก็เลย เดี๋ยววันนี้ไม่รีวิวแล้วครับ วันนี้เราจะชำแหละหรือว่าผ่ารอกมันซะเลยนะครับ แล้วก็พิสูจน์ดูนะครับ ว่าตามที่ทางนานาให้คำแนะนำมาจะเป็นอย่างที่นานา บอกไว้หรือเปล่านะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวนี้เราไปดูกันเลยนะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ จริงๆมันเป็นตัวที่ผมใช้งานแล้วนะครับ ก็ หลายๆครั้งแล้วนะครับ ตัวนี้นะ DEUKIO นะครับ SW เบอร์ สามพัน นะครับ ตัวนี้ นะครับ ของผมตัวนี้เป็นเบอร์ สามพัน นะ เดี๋ยวผมให้ดูข้อมูลที่กล่องก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนั้นที่ผมรีวิวไปนะครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะ เพราะว่าวันนี้ผมจะผ่า ผ่ามันดูละทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ วันนี้ ถ้าเราดูที่กล่องนะครับ เนี่ยเขาจะเขียนว่า ห้านะครับ อ๋อ อันนี้อัตราทดเกียร์เรโชนะครับ ห้าต่อหนึ่งนะ เอ๊ะ ไม่มีข้อมูลบอกเลยครับเนี่ยว่าลูกปืนกี่ตลับ ตัวผมใช้เองจริงผมก็จำไม่ได้นะครับ จริงๆต้องต้องอันนี้ต้องบอกทางพี่ๆนะตามตรงเลยนะครับ ผ่ากันล้นๆเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าเราจะได้พิสูจน์กันไปเลยครับ ต้องบอกเลยนะผมจำข้อมูลไม่ได้จริงๆนะครับ ว่าผมรีวิวไว้ลูกปืนกี่ตลับ หรือว่าใน คลิปที่ผมรีวิวรอก SW ตัวนี้นะครับ เบอร์ สามพัน เนี่ยนะ ผมแจ้งไปว่าลูกปืนกี่ตลับนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะล้างทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็เป็นการเปิดเพื่อดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในนะครับ มันเป็นไปตามที่อ่ามันลงโฆษณาไว้ไหม หรือว่าเป็นไปตามที่ผมเคยแจ้งไว้ ให้ทางพี่ๆนะได้รับทราบกันหรือเปล่านะครับโอเคมาวันนี้เราถือว่าคล้ายๆว่าเราไม่เคยรู้อะไรเลยแล้วกันนะครับวันนี้ผ่ากันนะครับผมจะผ่าเท่าที่ผมผ่าได้แล้วกันนะครับนะต้องแจ้งนิดนึงก่อนนะครับว่าผมไม่ไม่ไม่ได้ช่างรอกอะไรอย่างนี้นะครับก็พอมีความรู้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยววันนี้จะพยายามลองทำให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับเราจะได้ไปดูกันนะครับว่ารอก DEUKIO นะครับที่เขาลงไว้นะจะเป็นอย่างที่ทางนานาให้คำแนะนำไว้หรือเปล่านะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะตัวนี้นะครับไม่มีซีลปิดนะครับตัวนี้นะครับเป็นแขนเกลียวนะครับ นี่ถอดมาแล้ว นะครับแขนเป็นงี้เลยนะครับ นี่ครับหนอบ ประมาณนี้ อ่า เรามาดูฝานะครับ อ่าฝานะครับประมาณนี้ สปูนนะครับ อ่า อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับตัวนี้เป็นผมไม่มีแม่เหล็กจริงๆนะครับพอดีมีตัวนี้มันติดตู้เย็นอยู่นะครับอันนี้เป็นเหล็กนะครับดูดได้นะเดี๋ยวผมจะลองดูดูแล้วกันนะครับอันนี้เป็นประแจเลื่อนนะ นะครับเป็นแม่เหล็กแน่นอนนะครับแต่ถ้าวัสดุในตัวรอกตัวไหนเป็นเหล็กหรือเป็นอะไรเนี่ยเราจะรู้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองไปดูแขนกันก่อนนะครับ อ่าเป็นเหล็กนะครับตัวนี้ ก็ต่อตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ ไม่ดูดนะแขนนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าแขนเป็นอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าตรงนี้ดูดนะครับ อ่ะไม่ดูดนะ อ่ะนี่ฝาดูดนะครับ สปูนมีเนียมนะครับ แขนก็อาจจะเป็นมีเนียมก็ได้นะก็เลยไม่ดูดนะครับประมาณนี้นะ อ่ะแต่ถ้าเป็นพวกน็อตที่เป็นเหล็กเป็นอะไรนี้ดูดนะครับ อ่ามาดูผ้าเบรกกันเลยดีกว่า นะครับตรงนี้มันจะมีแหวนนะครับแกะได้นะเนี่ยผมจะลองแกะดูนะครับนี่ นี่นะครับมันจะเป็นแหวนเล็กๆนะแหวนตัวนี้ แล้วก็ข้างในเป็นตัวแผ่นนะครับคว่ำเลย ออกมาแล้ว นะครับ อ่ะออกมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันเลยนะครับว่าตัวนี้มี กี่กี่ชั้นนะครับ หนึ่ง เดี๋ยวผมเรียงให้ดูเลยดีกว่า ตัวเบรกเขาน่าจะเป็นตัวสักหลาดนะครับตัวนี้นะ ผ้าเบรกสามชั้นนะครับของรอกเอ่อ SW ตัวนี้นะครับ DEUKIO SW นะนี่เป็นผ้าเบรกสามชั้นนะครับเห็นเห็นกันเลยนะครับตัวนี้ นะครับชุด spool ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคมาถึงตัวนี้นะครับนี่ เราไปดูกันเลยครับว่าอ่า เป็นยังไงนะครับเป็นเหล็กหรือเปล่าหรือเป็นอะไรนะ โอ้เหล็กครับแน่นอนนะตัวนี้นะครับเป็นเหล็กนะ โอ้ดูติดหนึบเลยครับนี่ เดี๋ยวผมถอดตัวนี้ก่อนนะครับ อ่าถอดออกมาแล้วถอดง่ายๆนะครับตัวนี้ นะครับมีแหวนรองอันหนึ่ง นะครับ ลองนะครับ อืม นะครับตัวเฟืองเก็บเสียงนะครับเป็นเหล็กนะแม่เหล็กโดดติดเลยครับ ตัวแกน นะครับตัวแกนเป็นแม่อ่าตัวตัวแกนเป็นเหล็กแน่นอนนะครับ โอเคนะครับตรงนี้นะครับนานะจะเห็นมันมีอ่าตัวเหมือนแหวนทองเหลืองอยู่นะครับเราจะถอดออกนะครับถอดตัวนี้เลย นะครับไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไรนะน่าจะเบอร์แปดเบอร์อะไรหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมไม่มีนะ ผมใช้ประแจเลื่อนเลย นะครับง่ายๆแต่ลองหมุนดูอ้าวมาแล้วนะครับตัวนี้นะ ดึงออกมาเลยครับ นี่ออกมาแล้วครับนะนะ นะครับข้างในด้านในเป็นอย่างนี้เลยนะตัวนี้เป็นแขนโชคนะครับอ่ะมีแหวนตัวนี้ด้วยหนึ่งอันนะครับอยู่ตรงนี้นะ อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะตัวนี้เป็นแขนโชคนะครับด้านในตรงนี้เป็นสปริงนะ อ่ะผมวางนะครับ อ่าระบบ one way นะครับเดินหน้าถอยหลังได้นะตัวนี้นะครับไม่ใช่นกกระจอกสับนะครับโอเคตอนนี้เราได้แล้วนะครับประมาณนี้แต่เราจะถอดน็อตตัวนี้นะครับ มีน็อตอยู่นี้สามตัวนะครับ บางทีผมอาจจะเรียกไม่ถูกนะครับ นะเพราะว่าผมอาจจะไม่ไม่ใช่ช่าง ที่ทำเรื่องรอกจริงๆนะครับก็งูปลาปลาเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้พอมีเวลาว่างๆนะครับก็เลย ดูกันลึกเลยล่ะวันนี้ นี้นะครับเป็นฝาแบบนี้เลยนะ อ่ะต่อไปฝั่งนี้นะครับจะมีอ่าน็อตอยู่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเดี๋ยวเราลองถอดกันเลยนะครับมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะ ลองถอดกันเลย ถอดน็อตแล้วนะผมจะแกะดูห้องเครื่องแล้วนะครับ แกะมาเลย แต่เราจะเห็นนะครับตัวนี้นะครับข้างในตัวนี้เขาเป็นทองเหลืองนะ นะครับที่เห็นนะครับ ประมาณนี้ อืมชักออกมาเลยครับ ตัวนี้เป็นแบบนี้ ครับนี่ตัวแกนนะครับ โอ้โหวันนี้ <laughs> ต้องบอกว่าล้วงลึกล้วงกันลึกจริงๆนะครับ มาเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ตอนนี้ เป็นการผ่ารอกครั้งแรกของผมเลยนะครับ โอเคนะครับพี่ๆนะนะตอนนี้เราได้ทำการผ่ารอกแล้วนะครับตัวรอก DEUKIO นะครับตัว SW นะครับ ตัวนี้เบอร์ สามพัน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวัสดุอะไรข้างในเป็นยังไงนะครับ เราไปลองเทสกันเลยดีกว่านะครับนะ ผมมีแม่เหล็กตัวหนึ่งนะครับ นี่แม่เหล็กปลาตัวนี้นะครับ แต่ลองดูดแกนกันก่อนเลยดีกว่า นะครับโอ้แกนเป็นเหล็กแน่นอนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นไงไม่ติดนะครับ ลูกปืนนะครับนะนี่ลูกปืนหนึ่งนะครับ นี่ นี่เห็นเลยนะครับ เอ๊ะลูกปืนหรือเปล่าหรือว่าบูท โอ้ตรงนี้ต้องต้องบอกว่าไม่ไม่ชัวร์เลยแล้วครับเอ่อไม่ชัวร์เลยนะครับ ไม่แน่ใจเลยว่าบูทหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นแค่บูท อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับว่ามันเป็นอ่า ลูกปืนหรือว่าบูทนะครับ แต่ว่าผมว่ามันก็เหมือนลูกปืนนะ อ่ะไม่เป็นไรครับเนี่ยมีตรงนี้หนึ่งอันแล้วนะครับ แล้วก็ผมดูที่ตัวฝานะนี่ที่ตัวฝานะครับ แต่ผมว่าลูกปืนนะไม่น่าใช่บูทนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยจะเห็นเห็นเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับอืม นี่นะครับน่าจะมีตรงนี้แหละครับ อีกตัวหนึ่งแน่นอนนะครับนี่ นะครับ อ่าฝั่งนี้เป็นไงฝั่งนี้มีไหม ฝั่งนี้ไม่ฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตัวนี้พินิจอ่าตัวนี้เขาเรียกอะไรครับ ผมไม่แน่ใจนะผมอาจจะพูดผิดพูดถูกนะครับแต่รู้ว่าตรงนี้เป็นทองเหลือง นะครับ แน่นอนเลยนะครับข้างในก็แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับมีหนึ่งตัวมีสองตัวนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับผมเห็นน่าจะเป็นลูกปืนอีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้นะ ครับนี่ น่าจะใช่นะครับลูกปืน นะครับ มีเท่านี้เองเหรอครับ ถ้างั้นผมอ่าเดี๋ยวผมลองลองลองดูดก่อนดีกว่านะครับอ้าว ติดนะครับนี่ลูกปืนเป็นเหล็กนะครับ ลูกปืนหรือว่าบูทนะครับตัวนี้ผมไม่ไม่ไม่ชัวร์ข้อมูลแล้วล่ะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นลูกปืนนะ ผมขอดูนิดนึงโอ้ถอนไม่ได้ด้วย ถอนได้ปะ ถอนไม่ได้นะครับ ผมว่าลูกปืน นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราดูตัวนี้ครับตัวฝาตัวนี้นะ อ๋อเป็นเหล็กนะครับติดนะนี่ นะครับจะน่าจะตอบอ่าโจทย์ที่นะเขาคอมเมนต์ถามไว้นะครับว่าลูกปืนเป็นอ่ะติดหรือเปล่านะครับใช้แม่เหล็กดูดติดนะครับ เป็นเหล็กนะครับ ตัวท้ายครับตัวนี้โหเหล็กแน่นอนครับนี่ขึ้นมาเลย นะครับ อืมนี้ลื้อกันลึกๆกันไปเลยดีกว่านะครับ นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ลื้อกันแบบว่าไม่รู้จะประกอบกลับคืนได้หรือเปล่านะครับ โอ้เป็นเหล็กนะครับ แน่นอนเลยนะครับนะน่าจะตอบโจทย์นะกันแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้ามันเป็นลูกปืนจริงๆนะครับ อย่างที่ว่านะครับ ก็คือผมเข้าใจว่าน่าจะมีหนึ่ง สอง สามมันน่าจะเป็นสองบวกหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะของ DEUKIO นะครับ SW เดี๋ยวผมไปเปิดข้อมูลดูในเน็ตก่อนอีกทีดีกว่านะครับ ว่ามันลูกปืนกี่ตลับกันแน่หรือไงนะครับ หรือว่ามันจะกลายเป็นลูกปืนนะครับเนี่ยลูกปืนตัวนี้หนึ่งตลับ แล้วกลายเป็นบูทสอง หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูในนี้ก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ยังไงถ้านะนะท่านใดมีมีความรู้หรืออะไรแนะนำผมได้นะครับ จะได้รู้กันนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ เป็นการพูดคุยกันดีกว่านะครับ วันนี้น่าจะตอบโจทย์ได้นะครับหนึ่งนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ แกนนี่แม่เหล็กดูดได้นะครับ ลูกปืนก็คิดว่าแม่เหล็กดูดได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สองคือ นายท่านหนึ่งนะครับ ที่คอมเมนต์บอกว่า DEUKIO มันจะเป็นพวกตระกูลลูกปืนลูกเดียวนะครับ ก็ ถ้าสมมุติว่าผมแย้งนะครับ ก็คือผมคิดว่าลูกปืนมันมีหนึ่งแล้วก็ในตัวนี้นะครับ มันน่าจะมีอีกสองนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นสองบวกหนึ่งนะครับ หรือถ้าข้อมูลผมผิดนะครับ มันก็คือลูกปืนตัวเดียวและสองตัวเนี้มันเป็นบูทนะครับเนี่ย นะครับ ซึ่งอันนี้ผมคงอ่าวารันตีคำตอบไม่ได้นะครับ ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะครับ แล้วก็สามนะครับที่นายท่านหนึ่งบอกว่าให้ผมลองรีวิวผ่ารอกดู วันนี้นะครับ เท่าที่ผมทำได้นะ วันนี้ผมผ่ามามาชิ้นประมาณนี้แล้วนะครับ โอเคนะครับ พี่ๆนะนะถ้าชอบใจคลิปนี้ยังไงนะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเล็กๆด้วยนะครับ โอเค ยังไงผมขอตัวลาพี่ๆนะนะไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ กับคลิปรีวิวผ่ารอก DEUKIO SW สามพัน นะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะตอบโจทย์พี่ๆนะๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงผมขอตัวลาพี่ๆนะๆไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่ สวัสดีครับ